สวัสดีครับเกษตรวันหยุดเพื่อชีวิตที่ดีกว่านะครับวันนี้มาพามาดูวิธีการกำจัดหอยเชอรี่หอยในนาข้าวด้วยวิธีธรรมชาตินะครับ วันนี้เราใช้วิธีกำจัดด้วยแกลบแล้วก็รำหยาบนะครับ เนื่องจากว่าหอยเชอรี่นะครับเป็น หอยที่หากินอยู่ บริเวณ ผิวน้ำนะครับ สังเกตดูนะครับ เมื่อ เราหว่าน อันนี้นะครับหอยเชอรี่นะครับ เมื่อเราหว่านแกลบแล้วก็ รำหยาบไปนะครับ รำหยาบแล้วก็แกลบก็จะไป ลอยอยู่บริเวณผิวน้ำ หอยเชอรี่ก็จะมา กัดกินต้นข้าวอยู่บริเวณผิวน้ำก็จะ กินแกลบแล้วก็ รำ เข้าไปด้วยนะครับสังเกตดูนะครับให้ชัดๆเลยนะครับ กำลังกินอยู่เลยนะครับนี่นะครับ เมื่อมันกินเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะย่อยไม่ได้นะครับทีนี้มันก็จะท้องอืดตายนะครับ สูตรนี้ได้มาจากอาจารย์ทองนะครับผม สังเกตนะครับ รำลอยอยู่เต็มผิวน้ำเลยนะครับ นี่เพิ่งหว่านไปประมาณ30 นาทีนะครับ ก็สังเกตดูนะครับ อันนี้ก็จะต้น ตอนนี้ก็หอยกำลังอ้าปาก พะงาบพะงาบอยู่นะครับกำลังกิน ต้นข้าวแล้วก็ แกลบอยู่นะครับสังเกตว่า กำลังดูดเข้าไปกินอย่างอร่อยอร่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะจับขึ้นมาให้ดูนะครับ นี่นะครับ สังเกตดูนะครับ ว่า ก็จะเต็มไปด้วยแกลบแล้วก็รำ หยาบนะครับ อีกอาทิตย์หนึ่งก็จะเห็นผลนะครับ ตามสูตรที่ให้มานะครับ เพื่อนๆสามารถเอาไปทดลองได้นะครับ ปลอดภัยนะครับสะดวก รวดเร็วแล้วก็ประหยัดพลังงานด้วยครับ ประหยัดงบประมาณครับ แกลบก็ ซื้อเป็นกระสอบก็ได้นะครับกระสอบละ10 บาทเองนะครับ ถ้าเป็นรำหยาบก็ กิโลละ6 บาทครับซื้อที่บ้านครับแถวบ้านนะครับ ก็สังเกตดูนะครับ เพราะว่าการ หากินของหอยเชอรี่ก็คือจะหากินบริเวณ ผิวน้ำนะครับมากัด ต้นข้าว กินนะครับ นี่ก็ให้ดูอีกตัวนะครับ แต่วิธีนี้จะโหดนะครับผม เพราะว่าจะเป็นการ ฆ่าแบบเลือดเย็นมากเลยนะทรมานมันครับ กินเข้าไปแล้วก็ย่อยไม่ได้แล้วก็ หอยก็เป็นอันถึงแก่ความตายนะครับผม ตอนนี้ก็สังเกตว่าหอย กำลังลอยขึ้นมากินนะครับ โอเค แล้วพบกันอาทิตย์หน้าครับ จะมาดูผลงานนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ